ตอนนี้มันอยู่ในกระเป๋านะฮะถ้าออกมาข้างนอกก็ดูก่อนตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดแปด องศาเวลาบ่ายสามโมงแปดนาที รูปกันมัวสวยทุกรูปทุกมุมเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกินอาหารร้านนี้ครับ โอ้พระเจ้าชอบจังเลยครับเย็นสบาย มันโถในตำนานครับ ว่ามัน อืม
เอ้ย
ขาหมูในตำนานครับ ขาหมูอยู่
แล้วก็พริกนะครับพริก
อ้าวพริกพริกดูไม่ทันจริงๆครับเมื่อกี้
พริก พริกพริกอ่า
เผ็ดไหมเผ็ดไหม ดึง
ดึงขึ้นนะครับ มันจะเป็นพอดีกับถ้วยนี้เลยนะครับ
โอ้โห มาไปแล้ว เดินทางกันต่อครับ อีกอยู่ประมาณสามสิบกว่ากิโลนะครับถึงหมู่บ้านรักไทย เป้าหมายของเราก็คือ ข้าวขาหมูรักไทย เขาขึ้นชื่อลือชาเหลือเกินนะครับ
เราก็ไม่ต้องมากินทำอะไรกินแล้วเราไปถึงแล้วก็
เราจะแคมป์กันที่ไหนก็ว่าอีกทีนะครับมีปางอุ๋งกับบ้านรักไทย ตอนนี้เป้าหมายต้องไปที่บ้านรักไทยก่อนครับเพื่อข้าวขาหมูรักไทย
เพราะว่าท้องเราเรียกร้องแล้ว
ท้องเราเรียกร้องมันได้เวลาอาหารแล้วครับ ดูหน้าตากลุ่มเราสิครับแต่ละคน
เหลืองซีดไปหมดแล้วครับ
ครับ มากันเป็นกลุ่มนะกรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปทั่วทีทั่วแดนออนทัวร์นี่มาครึ่งเดียวนะครับ ขนาดนี้ก็ รถตู้คนเดียวรับไหวครับเฮดวันของเรานี่คือครับ ป๋าจ่อยออนทัวร์ครับรถของป๋าจ่อยออนทัวร์วันนี้ สายแคมป์เหมือนกันนะครับ เดินทางกันต่อครับ ความสวยงามสองข้างทางอุโมงค์ต้นไม้ หรือจะเป็นรีสอร์ทหรือจะเป็น เกษตรชาวบ้านนะครับสวยงามไปหมดนะครับ อีกสิบเจ็ดกิโลครับ บ้านรักไทย เชิญชวนชิมชาบ้านรักไทย ยิ่งสูงยิ่งหนาว คืนนี้ เราจะมาจับอุณหภูมิกันนะครับ ว่ามันจะอยู่กันสักเท่าไหร่ ความสูงใช้ได้เลยครับความชันใช้ได้เลยครับ ถนนใช้ดีครับ เอาละครับ ลมลื่นไปด้วย ป่าไม้ สองข้างทางทั้งป่าไผ่ ต้นไม้ใหญ่ ทุกคนอยู่ในความเงียบสงบ
เพราะหูอื้อ
เพราะว่าหูอื้อครับ ข้างหน้าเป็นจุดเสี่ยงจุดอันตราย มีป้ายเตือนนะครับป้ายเหลืองเตือน แล้วก็มีกั้น กั้นขอบทางชัดเจนครับมีแสงวับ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 เตือนให้ รู้ว่าน่าจะอันตรายจริงครับ อันตรายจากไหนครับ ดินถล่ม หรือว่าทางชันครับ ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นนะครับก็ชันธรรมดานะครับ
โอ้เห็นจากหน้าผาแล้วนะ
ก็ไม่น่าจะธรรมดาครับถ้าเป็นรถจอดเฉยๆแล้วคงจะลำบากอยู่ นี่ครับเจอแล้วครับของจริงครับ โอ้โหพระเจ้าจอร์จมันยอดมากครับ มันชันจริงครับ เขาถึงบอกว่ามันชัน
หน้าป่าแตก
นี่นะครับ โอ้ ล่มลื่น
พระตำหนัก ป่าเก่า
ล่มลื่น เอาละครับใกล้ถึงบ้านรักไทยติดตามกันต่อไป
อืมหมูกูรักแย่ๆเลยโอ้โหสวยงามสวยงามจัง ค่อยแรงจะไปชิม ใส่ดาครับ
บ้านรวมไทยปางอุ๋งเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปปางอุ๋งแต่เราจะไปรักไทยตรงไปนะครับ
บ้านรักไทย
เดินทางลานรักไทย
บ้านรักไทย
แม่ออครับยินดีต้อนรับ
แม่ออก
โอ้แต่ขอโทษครับข้างซ้ายข้างขวา
อ่าเราจะ
ขอโทษนะครับเราจะเห็นว่า
เริ่มเห็นแล้วป่า
เป็นชา
ป่าชานะครับชานะครับ
เต็มไปทั้งสองข้างทางเลยนะครับ
เริ่มแล้วครับ
ตื่นเต้นครับ
เดี๋ยวนี้เลย
ตื่นเต้นจังครับตื่นเต้นจังเลยครับ ไม่เคยมาครับครั้งแรกครับบ้านรักไทย
เอาดูทางด้วยครับโค้งครับโค้งโค้ง โค้งอันตราย
ว้าวมีพญาเสือโคร่งนิดหน่อย ยังไม่ มีมีบึงที่เขา
อ๋อ
เอกลักษณ์ของเขาเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะ
โอ้ดีโชคดีครับนักท่องเที่ยวน้อยมากครับวันนี้
ของฝากนะของฝาก
นักท่องเที่ยวน้อยมากครับ
ฝากตามหมายทาง
ตอนนี้ให้เดินรถทางเดียวไปก่อนอู้ครับดูครับโรงเตรียม
ปี้นะ โอ้โหลงเตรียมไว้เมื่อไหร่
แต่ก็ปิดไปเยอะนะครับ น่าจะผลพวงมาจากโควิด
เพราะถ้าเปิดประเทศนี้ก็คงจะ
โอ้นี่ครับเอกลักษณ์
เฮ้ยระวังระวังระวัง
เอกลักษณ์ของบ้านรักไทยครับ
อ่า ถ้ำสอง
อื
นี่ไงก็มันบ่อใหญ่นี่ว่าดูในอันนี้มัน
อ่ะเดี๋ยวเราจะจอดรับประทานข้าวขาหมูที่ขึ้นชื่อลือชาก่อนครับเราขอวนดูก่อนว่าตรงไหนมันเจ๋งชมภาพไปก่อนนะครับชมภาพไปก่อน ชมภาพในรถอาจจะไม่สะใจ
เดี๋ยวจะลงไปขาย
เดี๋ยวจะลงไปถ่ายรีวิวให้โอ้ยสายเต็นท์ก็มี
ขอบสระโอ้โห
สายเต็นท์ก็มีครับ
อันนี้หรือเปล่า
ข้าวขาหมูครับที่ขึ้นชื่อ
หรือเปล่า
สุกี้ยูนาน
อีลี่ลี่
บ้านรักไทยครับเดินรถทางเดียว โอ้โหอลังการงานสร้าง ร้านข้าวขาหมูอู้ตรงนี้ก็น่านั่งจ่อย เนี่ย ได้ได้เพื่อนนี่ไงตรงนี้เลย อ้าวโหตอนนี้ เวลาดีมากครับ ความสวยงาม มีที่กางเต็นท์ด้วยครับติดต่อเบอร์โทร โอ้โหดูครับความสวยงามของ หมู่บ้านรักไทยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยมากครับ สวยสุดๆครับ หนึ่งร้อยห้าสิบครับ สรุปก็คือถ้าหนึ่งคน หนึ่งเต็นท์หนึ่งหลังก็รวมรถยนต์ด้วยก็สามร้อยนะครับแต่ feel มันได้มากครับแต่จะมีลมนั่นเองครับลมมันจะแรง ดูครับวัดพม่าครับข้างบนนู้นครับ นี่ครับทีมงานเราก็จะ ไปหาข้าวขาหมูกินก่อนนะครับ ทีมงานเรามารถตู้เต็มคันเลย มากันเต็มคันเลยครับ สวยจริงๆครับบรรยากาศดีจริงอุณหภูมิ ตอนนี้นะครับ อุณหภูมิกันเลยจริงๆก็ ขอดูเครื่องหน่อยนะครับ อืม อุณหภูมิอยู่ที่ ตอนนี้มันอยู่ในกระเป๋านะฮะ ถ้าออกมาข้างนอกก็ดูก่อน ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดแปด องศา เวลาบ่ายสามโมงแปดนาที โอ้โห ทีแรกว่าจะไปปางอุนะ แต่ <laughs> พอเจอตรงนี้ ติดใจครับ โรงเรียนมันได้จริงๆ ร้านค้าสวยงามจริงๆครับ ถ่ายรูปกันมัวสวยทุกรูปทุกมุมเลยครับ อืม สวยทุกมุมครับ อาหารจีนยูนาน อืม ไม่สวมแมสห้ามเข้า
นี่แหละร้านนี้เขา
เดี๋ยวเราเข้าไปกินอาหารร้านนี้ครับ อ่า อุณหภูมิดังไหม เอาลงข้างล่างเพื่อน ลงล่าง เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เมื่อกี้ถูกแล้ว ลงล่าง ยี่สิบเจ็ดองศา โอเค
ได้อย่างเงี้ย
โอ้ ภายในร้านครับ เป็นอาหารจีนยูนาน ภายในร้าน อือหือ ขอมุมแบบ อือหือ มุมแบบ มุมแบบวิว
เขาเก็บร้านให้อยู่เขาเก็บโต๊ะให้อยู่
อืมเราเก็บโต๊ะอยู่ใช่ไหม โอ้โห วิวครับ ดูร้านอาหารวิวแบบ อาหารจีนยูนานนะครับ เราจะมากินข้าวขาหมูกัน อือหือ โอ้โห มีเรือบริการนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มี อ่า ผีไฟ ผีพาย
ผีพายผีโป่งผีโป่งผีพาย
<laughs> โอ้ พระเจ้า ชอบจังเลยครับ เย็นสบาย ร้านอาหารเขามีชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ ขึ้นนั่งได้ ในบริเวณชั้นหนึ่งนะครับ อืม เดี๋ยวรอรอสั่ง ฆ่าเชื้อกันแบบ นี่ครับ ข้าวขาหมูครับ
เมนูแนะนำคือ
ขอข้าวขาหมูครับ
เป็นดาวดาว
อือฮึ เมนูแนะนำก็ข้าวขาหมูครับ เขาขึ้นชื่อใช่ไหมบ้านรักไทยเนี่ยข้าวขาหมูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
หรือว่าถ้าลูกค้าเลือกไม่ถูกยังไงเราก็จัดให้เป็นเซตก็เป็นก็มีนะครับ
อ่าฮะ
คือถ้าอาหารในในเซตจะเป็นเป็นแบบเมนูแนะนำทั้งหมดเลย
อ่าฮะ
ถ้าหกท่านก็ผมแนะนำเป็นชุดกลางดีกว่าครับประมาณสี่ถึงหกท่าน
ก็คือมาเป็นชุดใหญ่แล้วก็นั่นเลยใช่ไหมฮะ
มาเป็นชุดเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเซตนะครับ
ให้น้องเขาแนะนำ
อันนี้จะเป็นชุดใหญ่นะประมาณแปดถึงสิบท่านก็คืออาหารจะได้ทั้งหมดนี่เลยแล้วก็จะแถมน้ำเปล่าสี่ขวดมันโถทอดห้าลูก
อือฮึ อืม
ทั้งหมดนี้นะครับอันนี้แปดถึง
ชุดเล็กครับชุดเล็กเน้นข้าวขาหมูครับเพราะว่าในตำนาน
แล้วก็ โอเค <laughs> แล้วก็นี่เป็นชุดกลางครับสี่ถึงหกท่าน
อ๋อเป็นชุดอย่างนี้ก็คือมี
ราคาอยู่ที่หนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งพันโอเคใช่ครับ
เมนูอย่างอื่นเข้าด้วย
แล้วก็มันจะมีขาหมูหม้อไฟแน่นอนมีขาหมูหม้อไฟอยู่แล้วมันโถนึ่งห้าลูกชุดจงเปาแล้วก็หมูพันปีนะครับ
อืม อือฮึ อืม
แล้วก็เห็ดหอมผัดน้ำมันหอยยำใบชาก้านเห็ดแล้วก็ปลาทับทิมสามรสแล้วก็มีข้าวหนึ่งโถครับ แล้วก็เขาจะแถมฟรีน้ำเปล่าสองขวดมันโถทอดห้าลูกทั้งหมดก็จะได้แบบนึ่งห้าลูกทอดห้าลูกครับในเซตกลาง
อืม ครับ
โอเคนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเซตเล็กครับ
เซตเล็กสุดเก้าร้อยหกสิบอืม
เซตเล็กสุด ใช่ครับสามถึงสี่ท่าน
อ๋อนี่คือเรียกเป็นชุดเนาะแต่แต่ถ้าเป็นจานก็
ครับหมด ใช่ครับ ถ้าเป็นอย่างก็มีครับเป็นอย่างเป็นอย่างก็มีโอเคเป็นอย่างเป็นอย่างก็มีใช่
ทั่วไป อ่าเป็นอย่างเป็นอย่างไปก็คือตามนี้เลย
ใช่ครับตามนี้เลย
โอเคแล้วขอคุยกับสมาชิกก่อน
ครับ แต่ว่าขาหมู ขาหมูหม้อไฟนี่ก็คือจะคู่กับหมั่นโถนึ่งอยู่แล้วนะครับมาคู่กันอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับครับ
โอเค
ชุดละสามร้อย มันโถในตำนานครับ
อยู่ในตำนาน
อ่ามันโถในตำนาน
อ้าวเขากำลังจะถ่าย <laughs> นิสัยเสีย
ยังไม่เต็มให้มันเต็มก่อน
มีเพื่อนแกล้งครับมันคือโต๊ะนี้มันสามารถหมุนได้ครับนี่ฮะ
กูก็หมุนมาได้มึงหมุนไปกูก็หมุน
หมุนมา อ้าวมันเสร็จมันแล้วหนึ่งอันมันโถ เออ อ่ะ นี่ครับมันโถเรา ยอด เราจะลองชิมมันโถดูครับว่ามัน อืมมันก็เป็นมันโถครับ อืม
ไม่มีไส้
อืมอ่า อร่อยดีครับ
อ่ะเอาเลย
ไม่ต้องแดก ดูแล้วกูจะอดแดก
ทีเดียว
ลองดูเฉย
ขาหมูในตำนานครับ ขาหมูยูนาน เริ่มแล้วครับ
งานเลี้ยงย่อมมีวันเริ่มต้น
งานเลี้ยงเริ่มแล้วครับครับผม เอาขาหมูยูนาน
ๆดูแล้วจะกินยาก
อันนี้ผักอะไรครับผักอะไรครับ
อุ้ย
ผักกาดแก้ว
ผักกาดแก้วนะครับแล้ว
แก้วผัดน้ำมันหอย
ตัวนี้คืออะไรครับ
อันนั้นไม่รู้อะไรอ๋อไอ้นั่นไก่ดำอะไรอะ
อันนี้ไม่
ไก่ดำเหรอ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
มันยำอะไรอย่าง
ไก่ดำอะไรครับผมตัวนี้ ตัวนี้ไก่ดำอะไรครับ
อันไหนครับ อันนั้นเป็นยำใบชาหมูสับครับ
อ๋อยำใบชาหมูสับอันนี้แหละครับ
อันนั้นเป็นกิมจิยูนานครับแล้วก็อันนี้เป็นหมูผัดพริกขิงครับ
อืม ผัดพริกขิงนี่คือชุดเก้าร้อยหกสิบบาทพร้อมข้าวอีกหนึ่งโถ
ทุกคนกิน
นี่ครับ ทานกันแล้วก็มีชาครับดูชุดชาเขาน่ารักมากครับ ชุดชาเขาดูครับ อื เพื่อนเราแต่ละคนก็
ไม่รอดีแล้วครับ
โซโซกันทั้งนั้นครับ
ไม่รอดีครับ
อ่าไม่รอแล้วขอ รับประทานอาหารก่อนนะครับ ตามมาล่าสุดครับคือต้มจืด หมูอะไรนะหมูในตำนาน
ขาหมูในตำนาน
อ่าเพื่อนผมไม่คุยแล้วครับไม่ ชุดล่าสุดครับ ไก่ดำพริกไทยดำ ไก่ดำพริกไทยดำ นะครับ โอเค
มาล่า
ฮะ
มาล่า
ผัดมาล่า
ผัดมาล่าไก่ดำ
แล้วเหรอ
อืม
ผัดมาล่าไก่ดำ
พริกมาล่า
อืมจัดจ้าน จัดจ้านเมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วครับทางร้านเขามี
ทานชา
ล้างปากด้วย
ชามาล้างปาก
ล้างปากนะครับผม
ชาของเขาจะมีเข้มข้นกับเข้มข้นมาก
ล้างหน้าไหม ล้างหน้าด้วยไหม
น้ำมะพร้าวพอ
วิธีการ
บินชา
รินชานะครับ
แบบอยู่นะ
ผมผู้เชี่ยวชาญ จากยูนานโดยตรงนะครับขอแนะนำ
มีเชื้อมีเชื้อปะ
มีเชื้อครับเชื้อ
เชื้อโควิด
มีแส้ แส้
ตัดบดตัดตัดเข้าไปต้นนั้นเลยครับ
<laughs> ที่ให้กูคุยหน่อยไม่ได้ยังไงกูจะแนะนำตัวผมมีนามว่าแซ่ตั้ง อ่า ตั้งโด่งตั้งเด อันนี้เข้าเรื่องครับ การรินชาของ ของ
ข้างๆมึงมีเชื้อ
ตึงเชื่อตึง นี่นะครับถูกต้องวิธีนะครับ
นะครับดูครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มั่วนิ่มนะครับ นะครับ ไม่ได้มั่วนิ่มลิ้นชานะลิ้นลิ้นลงไปลิ้นลงไป ลิ้นลงไปนะครับ
นี่ครับเสร็จแล้วมาที่กระบอกนี้ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ มาที่นี้นะ ใช้ คว่ำลงนี้นะ
เฮ้ย
แล้วก็พลิกนะครับพลิก
อ้าวพริกพริกดูไม่ทันจริงๆครับเมื่อกี้
พลิก พลิกพลิกอ่า
เผ็ดไหมเผ็ดไหม อ่าเทคนิคการรับประทาน
นะเทคนิคแล้วก็จะมีการ
โอ้หอมเป็นไงรสชาติ
หอมรสชาติหอมเอ้ยรสชาติหอม
กิน
กินกินหอมครับ
กินกินกิน
จากนั้นเราก็จะ
ดึง
ดึงขึ้นนะครับ มันจะเป็นพอดีกับถ้วยนี้เลยนะครับ
โอ้โหแล้วแล้วขอดูสีหนะครับ
ดูสีก็เป็นเหลืองทองอลาม
สีทองเลยครับชาที่นี่อ่ะคุณประภาส
ดื่มให้ แด่อาจารย์
ผู้ล่วงแล้วไปแล้ว
พูด
<laughs> เป็นไงครับ
เหมือนกับ
ดูนะครับ
ล่องลอยอยู่บนปุยเมฆ
อ่ะเขาชิมชาปุ๊บแล้วหันบรรยากาศอย่างนี้ มาอย่างนี้ โอ้โหดูดูหน้าฟินฟินแล้วไปบวกกับบรรยากาศ อือหือ โอเคครับ อ่ะผมลองมั่ง
มึงไม่มึงไม่กล้าลงให้กูเลยนะ
ผมผม ผมลองมั่ง
ถ้ามึงจากผู้เชี่ยวชาญจากยูนานโดยตรงนะครับ
ใช่ครับผม
ครับ
มีเชื้อ
คุณ มีชื่อทางภาษาจีนว่าอะไรนะ
งวย
นั่นมันแซ่คุณเบี้ยเหรอ โอเคครับครับคุณแซ่งวยคุณแซ่งวยครับ
อ่าครับเราใช่ครับ ดูครับครับผม
ครับนี่นะครับวิธีที่ถูกต้อง
อ่าก็คือลินลงตรงนี้นะฮะเราให้แบบว่าพอดีเป๊ะนะฮะ
ลินลินไป
ไปเลยครับตามสูตรเลย
สุดเลย
นี่
ครับ
ได้ประมาณนี้นะครับ
อ๋อครับครับครับ
พอดีพอดีนะ
มันมันไม่จะไม่ล้นเหรอเออแล้วไงต่อครับไงต่อ
นี่ครับวิธีนะนี่ไม่มีอะไรนะ
ฮะ อ๋อไม่
ไม่ได้เล่นก่อนนะ
โอ้อะไรครับ
ปิดลงไป
อ๋ออ๋อโอเคครับ
อ่าแล้วก็
พริกพริกพริกเผ็ดไหม
<laughs>
<laughs> เหมือนเดิม
ถังสวนด้วยพริก
<laughs>
นี่ฮะ
ครับ
เราจะจะดึงขึ้นมานะครับ
จากนั้นก็จะ
น้ำชายังอยู่บริเวณนี้นะ
ยังยังไม่หกนะ
ยังครับยังยังไม่หกลงแก้ว
เป็นห้าเฉยเป็นห้าเฉย
ครับผมดูนะครับ
ไม่หก
บ๊อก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 
อื
โอ้
อได้น้ำชาสีทอง
แล้วเราจะมาชม บน
กัน
กลิ่นนะ กลิ่นมันก็จะ เย้ายวน คารวะท่าน
ขอให้อายุหมื่นหมื่นปี
ตามเลยครับความหวานลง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 
ติดลิ้นเลยนะ
ลง
ออกออกออก
ขอบคุณอาจารย์ที่ชี้แนะ
ชี้นะยินดีให้บริการ
ครับผม มาได้เลยนะครับอุดหนุนกัน บรรยากาศดีนะครับข้าวก็อร่อย อร่อยไม่อร่อยก็ดูแล้วกันครับ
ครับ
อืม
ถ้าอร่อยเหลือไว้ทำไม
เอาก็ให้กินชา
จุก
โอเคครับขอบคุณครับ
กินชาก็อิ่มแล้ว
ครับครับครับ
เราก็คงจะ จากบ้านรักไทยไปก่อนนะครับช่วงนี้เพื่อที่จะ ไปแคมปิ้งที่ ปางอุ๋งต่อนะครับ
ครับผม
ครับผมมีโอกาสเราคงจะได้กลับมากันอีก บรรยากาศดีดนตรีเพราะ อาหารอร่อย
แล้วพบกันครับ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป